สวัสดีครับ
แล้วแต่ท่านบัญชาเลยครับ
อยู่กับช่องบิลเลอร์บาร์นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ แวะกันมาเล่น
ทางรถเชยด้วย
กับพี่ช่างนะครับพอดี
มาไหนเขามาซื้อ
ริวกำลัง
ไอ้บ้านน้องคัน
น้องคัน
สร้างกันอีกขั้นหนึ่งครับ
ดีแล้วได้เครื่องสิ่ง
ความยาวเมตรเจ็ด
ไม่มีเงิน
สามเมตรกระบะนะครับสามเมตรเจ็ดสิบ
ไหน อ๋อวิเตอร์เนาะ
ครับ
โอ้ถ้าวิเตอร์มันไปนู้นไปชลบุรี
ยาวครับคันนี้
เออ
ความกว้าง
นึกว่าถามไอ้คันนี้
ความกว้างเมตรเจ็ดสิบเจ็ด เพลาลอย
ไป
เสริมแหนบ
ไปไกลซะเหลือเกิน
ดีแล้วช่างจะได้เอาเงินมาหมุน
โอ้โหเพลาลอยด้วย
ต้องอย่างนั้นเลย
ที่ไปครับ
เพราะไม่มีการลงทุน
เกียร์มาสด้า
ไปกันเยอะแยะ ไม่เอา มาจำแค่ห้าร้อยก็ไปเดินคุยบอกชาวบ้านเขาอย่างนั้น
ใส่ยางใหม่เลยครับผม แหม ใหญ่กว่ารถเราอีก แคสซีไททันครับ
นี่นี่มีของใหม่โชว์ ทำแต่ถังใหม่ นอกนั้น สั่ง
เอาไว้ใช้งานเองครับผม
อืม นอกนั้นก็วัยรุ่นลาซาด้า
ลาซาด้า
เห็นขับไปอยู่
สีม่วง ไอเห็นเขาทำสีกันยังไงมันเป็นสีม่วงแล้วก็สีออกไอเนี้ยสีเหลือบเหรอ มันจะมีสองสีผสมกัน
อ๋อมันมี
เขาผสมสียังไง
เขาเรียกอะไรเนาะลืม รถรถตู้เมื่อก่อนก็ทำเยอะ
โอ้โห แอล เอส
แต่ก่อนคันแดง แอล เอส
รถช่างรถช่าง ขายหกพันในคันนั้นน่ะแต่มันมัน
เสียดาย
มันมีเล่มอยู่นะแต่ป้ายทะเบียนไม่มี
อืมมีเล่น
มีปากฉลามมีอะไรหมดเลย
เออ เสียดาย
หกพัน <laughs> ขายเขา
ทุกวันนี้โอ้โหราคา
ทุกวันนี้เขาไปลื้อกระจุยกระจายหมด นี้
ผมจะว่าแพงนะ
พ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วเหลือ พ่นนี้แปะลายเรียบร้อย แล้วแปะลายฝั่งนู้นเสร็จฝั่งเดียวนี่หว่านี่
เห็นขับเห็นช่างขับไป
สงสัยช่างสี ไปกินข้าวป่ะนี่ไง
ช่างสีงานงานเยอะช่วงนี้เขาเราก็รอต่อไป
เสร็จแล้วกำลัง ทำสีครับ
เห็นไปเหมือน
อันนี้ไปหนองตะเยานะครับรถลูกค้า
ลูกช่างเดียวนะ มันบอก ได้ไปนำบอก
หนองตะเยาละหารทรายบุรีรัมย์
ที่ว่าไปที่
อ๋อ
พวงมาลัยเกียร์สโลว์
เย็นลงคาดว่า
อี โอ้ยเห็นเผาลอยแล้ว
จัดไป
กิเลสตัณหามาแล้ว
จัดไป เมื่อวานน้องไม่งาม
<laughs> เดี๋ยวหาเงินไม่ค่ากระจกก้อนยังไม่เสร็จ <laughs>
เมื่อวานน้องไม่งามมาโทรมา จะเอาเข้า
มีงานครับ
เออ ทำไป
ใส่เผาลอยบรรทุกไปเลยสี่ตันห้าตัน
ใส่พอลอยเสร็จแล้วก็ขนหญ้าให้งัว
คนยา
แจ๋ว
<laughs> แต่ของรถบอกเอาไปขนหญ้าให้วัวครับ โอ
เจ้าของเขาว่าไงนี่
้กำเวียนอายเงย
ใส่เผาลงพอลอยเกมมันดงมันได้อะออกจากสวนอย่างแรงอะแต่ไปขนหญ้าให้งัว ไม่เขาไม่มีงัวหรอกเขามีควาย
อ๋อ
เขาชอบซื้อควายวันก่อนตะเวนตะเวนหาหาแต่ซื้อหาหาควายเขาชอบควาย
<laughs>
เพราะว่าควายมันเลี้ยงง่ายเขาว่าอย่างนี้
ปล่อยครับสวยสวย
อยู่ สวยสวยเฮออยู่
พอเจอคันนี้ไปบน
พอเจอคันใหญ่ไปก็ขับแต่คันใหญ่เลยทีนี้
สนใจนะครับ ทักมานี่นะครับ
คันเล็กไม่ไม่เตะ
ทางเฟซบุ๊ก นะครับณรงค์สม
ล่ำตั้งแต่วันแรก
สายนะครับ
เออ
หรือ ทางเบอร์โทรนะครับจะแปะไว้ใต้ ใต้ข้อความนะครับใต้
เขาก็ปั้นใหม่ขาย
อืมใช่มีคนมีคนมาถามหาเยอะอยู่ สองสามเจ้าเมื่อวานก็มาจากสว่างเจ้าหนึ่ง
ครับสนใจนะครับ จบนี้กันไปนะครับ
ก็เลยเขาถามว่า
ฝาก
มีราคาแบบประหยัดไหม
กดติดตามกด
มีราคาเก้าหมื่นห้าเราทำ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้เก้าหมื่นห้า